โอ้มาธรรมดาดินี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ ท๊อปแท๊ป T&T รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะครับวันนี้มีรถหล่อมาเยี่ยมครับมาจาก แถว นครปฐม เสี่ยเอ็ม ศิษย์เจริญการช่างครับ ผมว่าจะเข้าไปเยี่ยมอู่แกอยู่ เพราะว่าช่วงที่ไปนั้นก็ ไปงานแข่งรถเนาะไม่ได้แวะเลยมันไปหลายวัน วันนี้ก็ ยินดีมากครับที่มาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะครับ <laughs> โอ้โหชุดแต่งไหมของแท้เลยนะเนี่ย สวยๆ น้อยแต่ 100% ครับ โอ้โหเขาเก็บ อุปกรณ์แต่งจากญี่ปุ่นมาเลย แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่ rare item ทั้งนั้นครับหายาก ไฟลงไฟเลี้ยว งานตัวนี้สวยเนาะ สวยสวยสวย โอ้ หวอ คิดอยากจะได้หวออยู่ตอนนี้สายเกินไปหรือเปล่า แต่ก่อนนะหวอถูกๆตัวเองไม่อยากได้ไหมว่ามันตลก ว่ารถ อะไรจะมีหวอว่างั้น ว่ามันตลก ใช้สตาร์ทคันเดียวด้วยวัน จวดวะ
เหมือนคือกันวะ
ฮะคือกันวะคือกันละสเต็ปเดียวกันละเบิ้ลตัด
ล็อกวะ แก่ทั้งเรา
เดี๋ยวเอามาลองดู คันนี้เลทนะครับ304เลทนะ ประมาณ 3-4 มิล อยากได้แบบนี้อยู่นะเนี่ยเขาสั่งกันที่ไหนฮะ ที่เขาตัดมาอย่างเงี้ย โอ้ ศิษย์เจริญการช่างเสี่ยเอ็มนี่เขาต่อรถ ผมเคยเข้าไปรีวิวทีหนึ่งนะไปกับสลอปีนั้นน่ะ ไปขับ ลองกันอยู่ในลานบ้านเสี่ยเอ็มนั่นแหละ อยากได้ทรงนี้หลายคนอยากได้บันไดทรงนี้ ก็คือทิ้งลงเลย แล้วก็เลื่อนรถเอา โอ้หนักเอาเรื่องกัน ใช้เลสนะครับแปะข้างข้างข้างเลส รถเขาใช้หลายปีแล้วนะเนี่ย แต่สภาพยังดีอยู่เลย นี่รถเกี่ยวเหยียบขึ้นเหยียบลงรถเกี่ยวมันไม่เหมือนรถแบ็คโฮเนาะ มันเหยียบขึ้นเหยียบลงแต่ว่ามันก็ไม่ทำให้เหล็กงอเหล็กช้ำอ่ะมันไม่หนักมันแค่7 ตัน แต่ถ้าเป็นรถแมคโคร200นี่น่าจะเยินไปแล้วแหละพวกเหล็กพวกเนี้ย ทำได้ดีทำได้ดี ตัวเบรกบันไดก็ทำได้ดี เอ๊ะสตาร์ทจวดมันกันด้วย
แสน
ฮะ
ก็หางว่า300,000
300,000
เลทมันเลย
เดี๋ยวนี้
งานขอบมูนี่เป็นเลทมันเลย
ต่อให้จะขั้นเนี้ย
อันนี้ ศึกษาพี่
เออ300,000ติ จนช่วงไอ้พร้อมติ
ว่าได้ย่นดิ
โอ้ย
รีดมาเป็น
ระบบลมยังโอเคอยู่ครับ คันนี้ก็ไปงานที่เจ้ายังกับสมุทรสงครามสมุทรสาครบอก ก็ไปเหมือนกัน เสียแอดก็ไปเหมือนกันเสียแอดเรียนจนแผ่นคาดมือเลยเจ้คาดลื่นเลยเสียแอด
งาน
โดนเหรอเนี่ยเราคันนี่3 ปี 4 ปีได้ไปรีวิวตะกี้
โอ้ ผมซื้อในยุครถแพง
เนี่ย
ล้านหาแม่โอ้ยยุคนั้นแม่ยุคมาใหม่ๆแม่
เออล้านหา
ล้านหาไหมตัวโปรไหม
โอ้ตัวเปล่าหัวกะซี คือจังงันจิก้าทุกมือนี่นิวจิก้า หัวกะซีล้านห้า เครื่องก็ยังดีอยู่เนาะ เฮ้ยเบิ้ลมึงก็จวดปะ โอ้ โอ้บ่ธรรมดาดินี่ คือกันสเต็ปเดียวกันล่ะ ใบพัดลมแตกว่ะ <laughs> โอ้รถเรายังรักษาได้ดีเนาะ
หมูงาน
ฮะ
งานไงกัน
เราคือบ่โหลดยางลงเหรอ
สูงนี่ละครับที่
คือบ่โหลดหมายถึงว่าใส่ยางแก้มเตี้ยนะ ยางขอบ22ไอ้22.5 255 70แหม
ไม่ได้ใหญ่ล้มใหญ่ยากแหม
นี่จังไงใส่ล็อกกี้นะอยู่ตรงนี้
แต่กันรถก็จะนั่นไงตัวกันชนมันขูดไปไล่
โอ้ อ๋อเฮ็ดให้มันยกได้ตัวเขาเฮ็ดยกได้หมดแล้วเดี๋ยวนี้25,000นึง สร้างต่อเฮ็ดน่ะ
มันระเบิดไหม
ฮะ
บางคนมันเน้นรถสูงไง
เออบ้านเพิ่นเน้นรถสูง
ถ้างานเกี่ยวว่าไฟมีขายได้กี่วันก็ไปใส่
เตี้ยก็ บ่ค่อยใส่แม่น สิไปเอามาเฮ็ดรถคันหนึ่งอยู่นี่ สิไปเอา12ล้อมาเฮ็ดต่อไว้คันหนึ่ง มันก็มีผู้มาจอบร้อยเลยอยู่
เนี่ยมาขายเลยดีให้
นี่แต่โลบคอบเราบ่ไปกันหักหลายหักเจ้าของ โอ้ยมันซื้อเจ้าของไว้อยู่สิ่งมิ่งเลย
โอ้ ผมเนี่ยตอนนี้ต่อไปจะพาไป เอาไปเพื่ออันนี้
เบ
เดี๋ยว
สิลงไปเรียนเพชรบุรีมื้อใดนี่
มือ
อ๋อลงไปพร้อมกันเลยเด้
เข้าอย่างไร
เอาไปไหมเดี๋ยวไหม
แล้ว
ฮะ บันไดคือบ่งามเขา เขาไงอ่ะใส่บันไดอ่ะ เฮ้ยใส่อยู่มีอยู่บันไดมีอยู่ในเฮียน ถ้ามีบันไดมันก็ต้องมีตัวเนี้ยเป็นตัวเจาะ เข้าตรงนี้ สีแตกวะเหรอ แตกมันก็ต้องยอมแตกแล้วถ้าอยากจะสวย ใช้บันได ดับเนี่ย เลยไปโกดังเลย ไปโกดังเลยปะ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมโกดัง โอ้โหเมื่อกี้ก็ลืม ให้ท่านผู้ชมดูตอนไปหาพวกเสี่ยเอ็มไปเยี่ยมโกดัง กลับมาทำงานต่อครับ วันนี้ก็วุ่นอยู่กับการประกอบ อะไร ภายในเก๋ง นะครับ ทำคนเดียวเลย ประกอบพรม พรมยังใหม่ๆอยู่เลยคันนี้ สภาพดีครับ เดี๋ยวขัดทำความสะอาดออก อันนี้ก็ล้างบ้างแล้วแหละพวกคอนโซลพวกนี้ก็ล้าง หน่อยนึงละ กลายเป็นรถ ซักพรมซักอะไรใหม่หมดเลยสวยเลยทีนี้ ตัวนั้นตัวนี้ใส่ก็สวยแล้วครับ นี้ก็จะทำแอร์ มันจะมี ตัวนี้เดี๋ยว มันจะมีตัวนี้ของเขาที่ผมทำมา นี่ ตัวนี้ของเขาเลย ทำมาให้พร้อมเลย นี่ อันนี้น่าจะใส่ พร้อมกับคันเร่งแล้วก็เบรก ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะเข้าไปพร้อมกัน นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เบาะใส่ทีนี้ ก็ ดูดีครับ รอชมครับตอนที่เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันครับประกอบเสร็จแล้ว นี่ ก็จะเงาเงาประมาณนี้ นี่ครับ ประตูข้างนั้นยังไม่ประกอบเพราะว่าใส่ซิลิโคน กัน เหล็กที่มันเป็นกระดูกอยู่ด้านข้าง ซิลิโคนมันหลุดนะครับ ใส่ ลงแลกเกอร์ เคลือบเงา เรียบร้อย กระจกก็ขึ้นลงได้ปกติครับนี่ขึ้นสุดละ โอ้ ถือว่าเยี่ยมเลย แต่ขาดเก๊กลางเก๊กลางมันไม่มี ไม่เป็นไรนะไม่ต้องมีเก๊กลางก็ไม่เป็นไรนะตีเป็นเบาะ ตีเป็นเบาะปุ๊บเป็นเบาะนอนไปเลย ถ้าใครซื้อไปก็ไปตีเอา ฉ่ำๆเงาๆครับ โอเคนะครับ เงาๆฉ่ำๆรอให้ลูกค้ามาดู ได้ยินว่าจะมาดู ทรงสวยๆ เจ้าแลมโบ้ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ